สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะบีก็จะเอาฟาร์โรนะคะ มาลงเข่งใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะทุกคนดูนะคะ เข่งอันนี้นะคะก็คือเป็นเข่งตามตลาดนะคะ ที่ว่าเขาตลาดสดเนาะที่เขาใส่ผักใส่ผลไม้นะคะบีก็จะเอาลงไว้แบบนี้เลยนะคะ ประมาณ1เดือนนะคะเขาก็จะสูงแล้วก็โตใหญ่มากๆ เพราะว่าเขามีพื้นที่ที่เขาจะขยายรากแล้วก็ขยายลำต้นของเขานะคะ ส่วนอันนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่บ้านบีเนี่ยจะใช้เป็นนี่เลยค่ะ ใบไม้ล้วนๆเลยนะคะ ใบไม้พวกนี้เนี่ยจะอยู่ตามใต้ต้นไม้นะคะแล้วมันก็จะมาผสมกับดินมาด้วยแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเสียเวลาหมักเท่าไหร่เนาะเนี่ยแบบนี้คือสามารถใช้ได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดินก็จะร่วนนะคะ ใบไม้นะคะ เขาก็แบบทับหมักหมมอยู่ใต้ต้นไม้มาแล้วนะคะเขาก็มีสารอาหารซึ่งพวกแบบเนี้ย เป็นสารอาหารที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้องลงกระถางกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆถอดกระถางน้องกันนะคะ เอานิ้วนะคะคีบตรงลำต้นไว้นะ เพื่อที่จะกาบใบจะได้ไม่หักนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ต้องประคองลำต้นน้องเขาไว้นิดนึงนะคะ ก็ค่อยๆเอานิ้วนะคะ กดบริเวณใต้กระถางแบบนี้นะคะ ค่อยๆดันนะคะ นี่รากขาวรากยาวมาเลยค่ะทุกคน แล้วก็เอาลงไปทั้งอย่างนั้นเลยนะคะ เราไม่ต้องบีบเอาดินเก่าเขาออกก็ได้นะคะ เราก็ทับถมด้วยใบไม้ไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็รดน้ำเขาชุ่มๆนะคะ ทีนี้เขาก็จะมีพื้นที่นะคะ ที่จะขยายรากแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะ ทุกคนค่ะวิธีง่าย ๆเลยค่ะ ก็ ถ้าใครมีนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่หาง่าย ๆ แบบนี้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ รับรองค่ะ1เดือนเท่านั้นนะคะ ฟาร์โรของเรานะคะ ก็จะมีลำต้นที่สูงใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครมีเทคนิคอะไรนะคะ ลองมาแบ่งปันที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ